สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาเก็บหน่อไม้ข้างทางค่ะ ซึ่งป่าหน่อไม้กอนี่หนูมาเก็บไปแล้วเทื่อนึง แต่ว่ามื้อนี้มันจะมีหน่อน้อยๆ ซึ่งหนูบ่ไปป่าใหญ่ เพราะว่าหยังวะติ เบิ่งป่าหน่อไม้ก่อน อันนี้อยู่ข้างทางเด้อค่ะนี่ อยู่แถวบ้าน ติดบ้านเลย ประมาณ 2 นาทีก็ฮอดละ อันนี้นี่ มันเกิดยาวแล้ว หนูเคยมาแล้ว หนูบ่เอา แต่มื้อนี้หนูสิมาเอาแหนงเขาค่ะ เอาหน่อน้อยๆ ถ้าหน่อใหญ่ต้องไปอีกป่าหนึ่งค่ะ นี่มันเกิดมันยาวหมดละ หนูบ่ได้เก็บไป แต่ว่าหนูสิมาเอาแต่หน่อน้อยๆ มัน เพราะว่าแบบหนูสิเอาไปแกงฮ้อนๆ มื้อวานได้อันนั้นมา นี่ หนูสิเอาแต่แหนงน้อยๆ เขาเด้ หนู โอ้ย อ๋อ นึกว่าตกใจหมด หนูสิเอาแต่แหนงน้อยๆ เขา เพราะว่าหนูสิไปทุบ หนูสิบ่เอา หนูบ่เอาหน่อใหญ่ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเอาหน่อใหญ่อะ เขาต้องไปอีกกอหนึ่ง อันนี้ตั้งใจสิมาเอาหน่อน้อยอย่างคักเลยเด้นี่ เพราะว่าสิไปทุบเอา ถึงบ้านแล้วค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่หนูไปหามาสดๆ ใหม่ๆ เมื่อกี้นี่ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยยังเปียกอยู่ ซึ่งหน่อไม้ที่หนูไปหามาได้นี่ค่ะ มันจะเป็นหน่อน้อยค่ะ คล้ายๆ เขาจะเอาแหนงหน่อไม้ที่บ้านเฮาเนี่ยไปแกง หน่อใหญ่อะ หนูว่ามันแกงบ่ค่อยแซ่บ อันนี้หนูจะปอกแล้วค่ะ หนูก็จะทุบแล้วค่ะ หนูจะไปต้มสัก 10 นาทีค่ะ แล้วก็สิแกงใส่ผักขา ใส่ตะไคร้ ใส่ยานาง ใส่ข้าวเบือ แซ่บๆ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้หนูสดๆ ค่ะ ไปเก็บมาจากกอบังหันนี่ หน่อส่ำนิ้วชี้นี่ค่ะ ต่อไปนี้เราสิทำการต้มจัก 10 นาทีค่ะ จริงๆ แล้วหน่อไม้อันนี้เขาบ่ขมนะคะ นี่แบบสิเอามาแกง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเด้อนี่เด้อ อ่ะ นี่เมื่อกี้ไอ้ตือมาซอยปอกค่ะ นี่ เอาเกลือลงใส่จักหน่อยค่ะ ต้มประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเขาให้เขาอันสุกแล้วหนูก็สิมาล้าง แล้วก็จะล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ แล้วหนูก็สิมาแกงใส่ยานางค่ะ ใส่ข้าวคั่วข้นๆ ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้หนูต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมากะสิแบบต้มประมาณ 10 นาที อุ้ย อ่อนคักค่ะ แบบน้อยๆ ค่ะ เฮาสิเริ่มทำการแกงกันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำยานางนะคะเด้อ ใบยานาง leaves extract นี่เด้อค่ะเด้อ ใบยานางค่ะ เฮาสิ อู้ คือเขียวข้นแท้ท่าน นี่ เดี๋ยวเฮาสิเปิดแก๊สให้มันเต็มๆ ค่ะ เสร็จแล้วหนูสิมีนี่ อันนี้คือข้าวเบือนะคะ บ้านภาษาอีสานเอิ้นข้าวเบือ ก็คือข้าวเหนียวที่เฮาเอาไปหม่าค่ะ แล้วเฮาเอามาตำใส่บักพริก ความเผ็ดก็ตามใจชอบกันเลยเด้อค่ะเด้อ หนูใส่ข้าวเบือหลายเด้อมื้อนี้ เพราะว่าหนูจะเฮ็ดให้เขามันเหนียวๆ แบบกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่ข้าวปุ้น โอ้เหี่ย ขออนุญาตหยิบใส่เด้อค่ะ พยาท่านไปเห็นว่ามันเหี่ย เฮาเฮ็ดกินเองบ่เป็นหยังดอก บ่มีผู้ใดเห็นนำ บ่ได้กินนำเฮาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้น้ำเขาเดือดก่อน แล้วหนูจะเอาหน่อไม้แล้วก็เอาผักลงค่ะ เดี๋ยวหนูขอแนะนำก่อน มื้อนี้หนูมีอีหยังแน่ค่ะ เครื่องผสมเครื่องปรุงค่ะ อันเนี้ยหนูสิใส่ใบ ใบอันนี้แทนใบผักอีตู่กับยอดผักขาค่ะ นี่ยอดผักขา อันนี้แทนผักอีตู่ได้ แล้วก็หนูก็จะมีเห็ดเข็มทองอยู่พู้น ก่อนอื่นขออนุญาตไปเอาตะไคร้มาใส่กันนะคะ เป็นจังไดล่ะ น้ำยานางหนู น้ำข้าวเบือหนู ข้นบักคักเลยค่ะ พอข้นเรียบร้อยแล้ว หนูสิใส่อัน ให้แบบเหนียวๆ เนาะ หน่อไม้ค่ะ ที่เขาต้มไว้เรียบร้อยแล้ว บ่รู้สิแกงครึ่งหนึ่ง ย่านมันบ่หมด แกงครึ่งหนึ่งก็พอ แกงหน่อยๆ ข้นๆ เบ้ย คักแน่ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เบิ่งแกงหน่อไม้หนูเด้อ น้ำลายแตกสวด เสร็จ ใส่น้ำปลา น้ำปลาสิหมดขวดแล้ว บ่เป็นหยัง ใส่หมด แล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกอ้ายใหม่ค่ะ ตามความชอบไปเด้อ บ่ต้องเฮ็ดตามหนู เอานัวๆ แซ่บไผแซ่บมันนี่ค่ะ ใส่รสดี หนูบ่ใส่ผงชูรสดอก นัวแล้ว รสดีช้อนครึ่งก็พอ เข้มข้นคักเลยเนี่ยนี่ ง่ายๆ ค่ะ หน่อไม้นี่อยากกินแกงสดๆ นี่ อยากให้มันมีตลอดปีเด้เนาะ หนูสิได้แบบบ่ต้องไปหาเก็บมาแช่ช่องแข็งไว้ แต่ว่าหน่อไม้นี่เวลาเราแช่ช่องแข็งอะ เนื้อเขาจะเป็นเฟาๆ ค่ะ มันจะเป็นแบบบ่ค่อยแซ่บ ชิมมันก่อน แซ่บ มันแข็งไปโพดบ่ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำอีกจักบึดก่อนเด้อ เพราะว่ามันจะแข็งไปโพด ข้าวเบือหลายเกินไป เดือดแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ หนูสิใส่เห็ดเข็มทอง วืบ ใส่หมดอยู่บ่นอ บ่ต้องใส่หมดดอก เห็ดเข็มทองนี่บ่ค่อยอันปานใด หนูมักเห็ดฟางหลายที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิใส่เลยผักขา ผักอีตู่ ผักอีตู่มันกินไงค่ะ ผักอีตู่นะ หนูเลยเอามาใส่แกง น้ำข้นๆ ค่ะ แกงน้ำข้นๆ แซ่บๆ หอมขนาดเลย หอมผักขา นี่ค่ะ เรียบร้อย แกงหน่อไม้ค่ะ สาวอุดรค่ะ คุณน่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ เจออีกแล้วค่ะ คือเก่าสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อเช้าก็สวัสดีไปครั้งหนึ่งแล้วตอนต้นคลิป กะมื้อนี้สาวอุดรสิพามากินแกงหน่อไม้ค่ะ วิธีทำอยู่ต้นคลิปค่ะ แล้วกะนี่เบิ่ง หนูจะให้เบิ่งแบบแซ่บเลยเด้อ แบบเหนียวๆ ชะโม ป้าบ นี่ค่ะ แกงเหนียวๆ ใส่ข้าวเบือค่ะ แบบแซ่บบักคัก ใส่ข้าวเบือ ใส่ยานาง ใส่เห็ดเข็มทอง แล้วก็ใส่ใบนั่นแหละ คือจั่งผักอีตู่ อ่ะ โอ้ย มันเป็นแต่แซ่บอีหลีเด้ แซ่บหลาย หน่อไม้ที่เหลือ ต้มแล้วค่ะ หนูจะไปเลือกเอาแต่หน่อน้อยๆ ผักขาค่ะ ใช่เนี่ย ตำบักหุ่ง เบิ่งค่ะ ตำบักหุ่งใส่ปูสองตัว เนี่ย ข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นอยู่ในถาด นี่ โอ้ จะเป็นหลายแนวกินค่ะ หลายแนวกินค่ะ เบิ่งกันนะ ลูกเบิ่งกันนะ กินให้ได้ พ่อก็กิน ลูกก็กินแล้ว ของอะไรงามหลาย หนูไปซื้อของมาเมื่อวาน หนูว่าอัน สิไปซื้ออีกอยู่ อันนี้น้ำข้าวปุ้นตั้งแต่มื้อนั่นล่ะ เหลือซ้ำเนี่ย สิราดใส่ตรงนี้ก่อนค่ะ อาจจะซ้ำมาปีเนี่ยได้บ่เป็นหยังดอก ใส่ข้างๆ ไว้กินกับผักขาแซ่บๆ กับอันนี้นะ กินกันเลยค่ะ โอ้ ของกินหลายขนาด จะกินอีหยังก่อนมื้อนี้ หิว แก่ครับ แกงหน่อไม้กับมะฮุ่ง หอมผักขาแห้ง อันนี้ตำบักหุ่งใส่กระเทียมนั่นนะคะ ใบกระเทียม เยี่ยมครับ หน่อไม้อัน ถ้าจะเอาต้นใหญ่ๆค่ะ ต้องไปกอที่หนูเคยพาไปเก็บนะ แต่อันเนี้ยหนูตั้งใจสิไปเอาเพราะว่าเขาน้อย หนูมักเอามาแกง เวลาเขาแกงอะ มีความรู้สึกว่าอันน้อยมันจะแซ่บกว่าอันใหญ่ แล้วจะกินน้ำก่อนดีค่ะ แซ่บเด้ คุณ คนบ้านหนูเบื่อ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ยามไปเฮ็ดงานก็จ่มคัก ยามอยู่บ้านก็เบื่อคัก ฝนตก ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ นี่ เอาไปหั่นตองเสื้อปิดรายการ เมืองนอกอีหยังอุดมสมบูรณ์คักเนาะค่ะ บ่เคยคิดว่าสิมาอยู่เมืองนอกแล้วมันสิอุดมสมบูรณ์ปานนี้ คือว่ามันคือสิบ่คือเมืองไทยดอก คือสิหากินยากว่าติ อันนี้ขอกินผักก่อนเด้อค่ะ แซ่บ อีแม่หนูก็อยากคัก เพิ่นว่ากินหยังแล้วเพิ่นปวดขา ว่าอยากเด้ว่าซั่น แต่ว่าแม่กินแล้วมันปวดขาว่าซั่น เพิ่นว่า บักหุ่งหยาบคัก No. ชาบู เทสุกิ No. หอมกระเทียมค่ะ สาวอุดร ปูค่ะ ปูดองไว้อะ นี่ อุ้ย เอ้ย มันขึ้นหนูกินอย่างนี้ ชาบู back off. Go get daddy, no. แซ่บคักค่ะ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น ป๊าด ครบทุกแนวเลย No.
ผิดกัน ลูกผิดกัน ระวังตาด้วยค่ะ ชาบู stop. น้ำมากระป๋อง มาขวดน้ำ ชาบู No. Go get Daddy. Where's the doggy? เอา ตัวเอา น่ะ บ่อึดแต่เสียงดังบ้านหนูค่ะ แซ่บนี่ น่ะ มาอีกละ เนาะ กินน้ำมันเสียงดังคัก แค่บัว ส่วนไอ้ตือไปซื้ออันปูมาไว้ดองอยู่ค่ะ เบิดละ ใส่สองเทื่อ ดองประมาณหกตัว แซ่บคัก หน่อไม้อันนี้ก็แข็งๆ ค่ะ บ่แม่นหน่อไม้บักฮุ่ง ซดหน่อไม้เอา แซ่บ โอเคค่ะ บ่อิ่มเลยเนี่ย ข้าวปุ้นก็เหลือ จะกินต่อค่ะ เหลือนิดเดียว เหลือแต่น้ำมัน โอเคค่ะ สาวอุดรขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เก่าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย